สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ อ่ะวันนี้นี่ มา เคาน์เตอร์แบรนด์กันนิดนึง ตัวนี้เป็นลิป Dior นะคะลิปที่เราใช้แล้วชอบมากนะ อันนี้คือใช้ไปแล้วนะคะ ตอนแรกกะว่าจะไม่ถ่ายเพราะว่า มันเป็นลิปสติกเนาะซึ่งแต่ละคนก็มีความชอบสีที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ว่า พอใช้ไปแล้วสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามาถ่ายคลิปก็ดีนะเผื่อใครกำลังตัดสินใจเนาะที่จะซื้อนะคะ ก็จะได้ตัดสินใจกันได้ง่าย ๆนะคะ แนะนำนะซื้อ Official นะคะ หรือไปที่เคาน์เตอร์แบรนด์จะดีที่สุดนะคะ อ่ะอันนี้ได้มาจาก King Power นะทุกคนนี่ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคือสีอะไร สีที่เราเลือกมานะคะ วันนี้ก็คือเบอร์ 521 ค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดู ชื่อสีว่า Dior Lolita นะคะนี่อ่ะอีกทีหนึ่งนี่ นะคะ เป็นรุ่น อ่ะ โอเคกล้องโฟกัสไหม อ่ะตัวนี้นะคะเป็นรุ่นชายนะ เป็น เหมือนกับช่วยบำรุงให้ความชุ่มชื้นด้วยนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่มีสีอย่าง Dior Lip Glow ที่เป็นเหมือนลิปบำรุงอะที่มันออกสีแท่งสีชมพูอะอันนั้นก็ดีมากๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ชอบให้มันมีสีอะเออมันสวยดีนะคะ เราส่วนตัวเราก็ชอบแบบมีสีเนาะเพราะว่าตัว Dior Lip Glow อะมันจะไม่ค่อยออกสี เดี๋ยววันหลังจะมาถ่าย Dior Lip Glow ให้นะคะ เพราะว่าพอดีมันอยู่อีกที่หนึ่งเนาะ ก็เลยไม่ได้หยิบมาตรงนี้นะคะ โอเคมาดูกันดีกว่าว่า Dior Addict Rouge ชื่อยาวมากทุกคน <laughs> Dior Addict Rouge อะไรอะ Brilliant เหรอ อ่านไม่ออกทุกคนภาษาอะไร Intense Soy Floral Hydratant Shine Lipstick ละกัน โอเคเป็นเอาง่ายๆเป็นรุ่น shine นะคะ เอ๊ะ ชื่อรุ่น ปริมาณอยู่ที่ 3.2 กรัมค่ะ ด้านหลัง ด้านข้าง นี่ นะคะ อันนี้มันจะไม่ใช่ของเคาน์เตอร์แบรนด์นะทุกคน เพราะฉะนั้นมันเป็นของ King Power นะคะ มันก็เลยจะได้ราคาที่น่ารักกว่าในเคาน์เตอร์เนาะ เคาน์เตอร์น่าจะประมาณ1,700หรือเปล่าจำไม่ได้จริงขอโทษนะคะ เราจำไม่ได้จริงเพราะว่า เอาจริงนะ ไม่เคยซื้อในเคาน์เตอร์ เพราะว่าเราซื้อใน King Power มันจะได้ราคาที่ดีกว่านะคะ โอเค ไปดูกันต่อ แกะดูนะ กล่องเขาก็เป็นสีดำไม่มีอะไรนะคะ นี่ แท่งเขาจะเป็นสีดำสนิท แล้วก็มีโลโก้เป็นสีเงิน อันนี้ใช้มาสักพักหนึ่งใหญ่ๆแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งจะมาถ่ายคลิปเนาะ ทีนี้มาดูด้านหลัง เขาก็จะมีสีเบอร์ชื่อเบอร์นะคะ สีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ รายละเอียดนะคะ อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวดึงออกก่อน นี่นะคะ ตรงนี้มันหายไปแล้วนะทุกคน ตัวที่มันจะเขียนข้างบนตรงนี้ว่า CD นะคะ เดี๋ยวเอารูปให้ดูนะ คือปกติแล้วอะ ลิป Dior อุ้ย ลิป Dior มันจะมีคำว่า CD อยู่ข้างบนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตหารูป โอเค ทุกคนมันจะมีเนี่ยสัญลักษณ์ เห็นไหม ตัวหนังสือ มันจะเขียนว่าสี <laughs> เดี๋ยวนะ โอเค อ่ะ มันจะมีสัญลักษณ์ตัวหนังสือเขียนว่า CD นะคะ ซึ่งย่อมาจาก Christian Dior นั่นเอง บนลิปสติกนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้นะคะ เบอร์ 521 ย้ำอีกทีนะ เดี๋ยวลอง test สีให้ดูนะคะ test ตรงนี้นะทุกคน จะได้เห็นชัดๆ เห็นไหม เนื้อมันจะเป็นแบบนุ่มๆอ่ะ เอา test แค่นี้นะ เดี๋ยวขอเก็บก่อน เพราะไม่งั้นมันจะไม่ถนัด นี่ สีสวยมากทุกคนดูนี่นี่นี่ เห็นไหม เห็นสีชัดไหม สีเขาสวยมากจริงๆนะคะ ตรงนี้นะ มันเป็นสีที่ออกแบบมีความอมชมพู อมส้ม อมนูด คือสีมันนัวด้วยทุกอย่างเลยอะมันแบบเป็นสีที่ถูกต้องมากๆ ทุกสีผิวใช้ได้นะคะ แล้วเนื้อลิปสติกเนี่ยเขาจะแบบนุ่มๆเนาะ ทาแล้วทำให้อย่างสมมติถ้าใครปากแห้งเนี่ย มันก็ช่วยบำรุงด้วยนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนขั้นกว่าของ lip glow แต่ถ้าใครชอบ lip glow ก็ไปตาม lip glow นะ แต่ตัวนี้เอามาให้ดูนะคะ เนื่องจากมันมีสีมากกว่า lip glow นะคะ แต่ถามว่าติดทนไหม มันไม่ได้ติดทนนะทุกคนบอกก่อน เพราะว่ามันกึ่งๆเหมือนอารมณ์แบบลิปมันออกสีอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวเราจะเกลี่ยให้ดูนะทุกคนว่าสีมันจะอ่อนลง มันจะ drop ลง แต่เราเติมได้ตลอดนะคะ เดี๋ยวเกลี่ยให้ดู แล้วเขาจะมีความแบบ กลิ่นหอมอะ หอมละมุนแบบหอมผู้ดีมากนะคะ นี่เห็นไหมพอเราเกลี่ยไปปุ๊บสีเขาก็จะละมุนขึ้นเลยทันทีเห็นปะ เออ ไปลองเล่นกันดูทุกคน เอาจริงนะลิปสติกเนี่ย มันบอกยากเลยว่าใครจะชอบสีโทนไหนนะคะ แต่เอาเป็นว่าสี 521 ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดี แล้วก็เป็นสีที่ ทุกผิวใช้ได้นะคะ ใช้ได้โอเคมากๆนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องบอกถึงคุณภาพของ Dior อยู่แล้วนะคะ คุณภาพเขาคับแก้วอยู่แล้วเนาะทุกคน ก็เอามาเป็นตัวเลือกให้แล้วกัน ส่วนมากที่เห็นรีวิวนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ พวก เบอร์นูดเนาะเบอร์100นะคะ เบอร์1031สตรอเบอรี่อะไรพวกนี้ของ Lip Glow เนาะแล้วก็แบบสีอะไรอะ Sandal 740หรือสีแบบ สี200เนาะสี Nude Touch อะไรเงี้ยเป็นสีที่แบบ ก็น่าจะเห็นหลาย ๆ คนรีวิวเนาะแต่ว่าตัวนี้521ไม่ค่อยเห็นใครรีวิวเลย ก็ไปลองดูกันนะคะ แต่ว่าเรา confirm เรื่องคุณภาพของลิปสติกค่ะ มันดีจริง ๆ นะคะ โอเค งั้นก็ วันนี้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกคลิป วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ